ทุกอย่างคือพลังงานจำไว้ ถ้าคุณส่งพลังงานดีออกไป คุณจะโชคดี
อืม
ถ้าคุณส่งพลังงานดีออกไปนี่เดี๋ยววันนี้จะสอนอันนี้ อันเนี้ยหัวใจเอาตรงกลางเลย มันจะมีห้าองค์ประกอบนะห้าองค์ประกอบหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้มาจากหนังสือเล่มนี้นะ มนุษย์เนรมิตคัมภีร์เนรมิตหนังสือชื่อว่าคัมภีร์เนรมิตเป็นคอร์สนะครับเป็นคอร์สแล้วก็มีหนังสือด้วย อารมณ์หรือความรู้สึก
อืม
ครับอารมณ์หรือความรู้สึกนี่เป็นหัวใจของทุกสิ่ง ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตของคุณจริง ๆ คุณจะต้องเข้าใจเรื่องนี้เลยนะ อยากรู้ไหมว่าอันนี้มันมีผลยังไง ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าทำยังไงที่จะโชคดีตลอดนะข้อหนึ่งเลยนะ เปิดรับทุกช่องทาง เปิดรับทุกช่องทางแล้วข้อสองคืออารมณ์ดี ข้อสองคำคอนนี้โคตรสำคัญเพราะอะไรรู้ไหม อย่าซื้อ ลอตเตอรี่หวยอะไรเด็ดขาดตอนคุณอารมณ์ไม่ดี คุณจะไม่มีทางได้มาเด็ดขาด
อืม ใช่
ผมบอกได้ไหมว่าจะข้อนี้เอาไปเป็นหลักไกด์ของชีวิตเลย อย่าซื้ออย่าไปทำอะไรก็ตาม ผมไม่ได้สนับสนุนการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะ ผมไม่ได้สอนเรื่องนั้นไม่ได้เลือกให้ดูเบอร์เรื่องอะไร ผมไม่สนใจเรื่องนั้นเลย ผมแทบจะไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ในชีวิตเลย ซื้อมาสองครั้งทั้งชีวิตอ่ะ ผมซื้อเล่นๆอ่ะหนูหนูไม่เคยเช็คเลยว่ามันได้หรือเปล่าผมผมได้เหมือนถูกลอตเตอรี่ทุกวันอ่ะเพราะฉะนั้นเงินวันหนึ่งเข้ามาเป็นหลักล้าน เป็นหลักแสนหลักล้านนี่คือแบบสบายมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปใช้พลังสมองเรื่องพวกนี้ แต่ว่าผมรู้ว่า ข้อสองเมื่อกี้นี้นะ ถ้าอารมณ์ไม่ดี หงุดหงิดอย่าคลื่นต่ำพูดง่ายๆคลื่นต่ำอย่าไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่คุณจะไม่มีทางถูกคุณจะเสียเงินซื้ออย่าไปเดียวอะไร
อืม
อย่าไปขายลูกค้า อย่าไปกดเอออย่าไปอย่าไปพยายามต่อรอง อย่าไปพยายามอะไร เพราะตอนคุณอารมณ์ไม่ดีจะไม่มีอะไรดีออกมาจากสิ่งนั้น นี่เป็นกฎของธรรมชาติกฎของจักรวาลเพราะคุณกำลังส่งคลื่นไม่ดีออกไป
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาผมเนี่ยอย่างเช่นเวลาผมจะจัดไลฟ์จะอะไรก็ตาม หรือจะทำอะไรที่มันสำคัญ หรือว่าจะจำเจออะไรที่สำคัญเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าเกิดวันนั้นนี่เกิดมีอะไรมากระทบมีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ผมจะปรับพลังงานตัวเองก่อน ให้ตัวเองอารมณ์ดีก่อน ก่อนที่จะออกไลฟ์คือตัวเองจะต้องเคลียร์สมองนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตาม ห้ามไปทำอะไรที่ตอนที่ตัวเองกำลังหงุดหงิดคลื่นต่ำคุณจะไม่มีทางสิ่งดีออกมาจากสิ่งนั้นได้
อืม
อารมณ์ความรู้สึกนี่เป็น key ของทุกอย่าง อารมณ์ความรู้สึกคือ vibration vibration ที่เราส่ง vibration ก็คือพลังสั่นสะเทือน โลกนี้เป็น vibration มีแค่นี้เอง กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่ง vibration จำไว้ จำไว้นะ กฎแห่งกรรมคือกฎแห่ง vibration คืออะไร คุณส่งพลังงานออกไปยังไง คุณได้รับผลแบบนั้นนี่คือเป็นหลัก
อืม
กฎแห่งกรรมนิยามได้แบบนี้เลย ไม่มีนะ ถ้าเกิดเขาบอกว่า เออ แล้วแล้วชาติที่แล้วที่เราอะไรอะสั่งสมกรรมสั่งสมบุญอะไรมามีผลหรือเปล่า ไม่มีเลย ตอบตอบตอบได้คำเดียว เพราะว่าชาติคุณไม่สามารถเอามันมาอยู่ในปัจจุบันได้
อืม
ยกเว้นคุณ
ไปดึงมันไว้
นะ ยกเว้นคุณไปดึงมันมาแล้วมาอยู่ในปัจจุบัน มันถึงจะมีผลใช่ไหมถ้าคุณมาจิตตก
จริง
เพราะว่าคุณไปนั่งคิดย้อนอดีต ย้อนกรรมย้อนชาติเก่าแล้วมาบอกว่า อันนั้นเนี่ยมีผลและจิตคุณเลยตกคราวนี้นั่นแหละนั่นแหละคุณกำลังใช้กรรมเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคุณไม่สามารถที่จะ vibrate ในอนาคตไม่สามารถที่จะส่งคลื่นในอดีตได้คุณส่งคลื่นในปัจจุบันได้อย่างเดียวเพราะนั้นมันมีแค่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นปัจจุบันคุณเป็นยังไง แล้วคุณก็จะได้ผลแบบนั้นนะครับข้อสามคืออารมณ์คืออนาคต
อืม
อารมณ์คืออนาคตเลยคุณเป็นสูตรง่ายๆที่ทุกคนต้องรู้ไว้นี่คือกฎแห่งกรรมของจริง อารมณ์คืออนาคตวันนี้ใครอยากจะเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมนะเอาแบบกฎแห่งกรรมทำโชคดีวันนี้จะจัดเซตให้มีกฎแห่งกรรม อ่าคอร์สนี้เนี่ยผมให้ราคานะวันนี้นะราคาพิเศษกฎแห่งกรรมทำโชคดียี่สิบสี่อย่าง นะครับเอ่อให้คุณเคลียร์แล้วก็คุณจะได้ไปใช้ในในเรื่องนั้นก็วันนี้ให้ราคา หกพันเก้าร้อย แล้วกันนะเป็นคอร์สเป็นคอร์สเสียงนะเป็นหนังสือเสียงนะครับยาวมากเลยและดีมากเลยคือคุณคือ ฟังแล้วคุณจะกระจ่าง หกพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสนใจก็ บอกทีมงานผม ซี เอฟ ได้เลยนะครับบางคนจิตตกนะผมบอกถ้าใครฟังนะใครเคยจิตตกในชีวิต อย่างแรกที่ทำได้เลยนะ ไปออกกำลังกาย
อืม
ไปวิ่ง ไป อย่างผมผมใช้วิธีการกระโดดแทมโพลีนเพราะมันเร็วที่สุดผมสิบนาทีนี่ happy ขึ้นมาเลยนะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่คุณยิ้มไม่ออก กระโดดออกกำลังกายถ้าใครจิตตกนะผมแนะนำเลยไม่ต้องไปหาจิตแพทย์ บอกได้เลยจิตแพทย์ก็บางทีก็จะถ้าพาจิตแพทย์คนไหนพาคุณย้อนอดีตนะ เลิกหาจิตแพทย์คนนั้นได้แล้วผมบอกได้เลยนะทฤษฎีย้อนอดีตไม่เคย work
อืม
ทฤษฎีย้อนอดีตไม่เคย work ไม่เคย work แล้วเป็นที่ยอมรับทั่วในจิตแพทย์แผนปัจจุบันเป็นที่ยอมรับแล้วว่าไม่ work
จริงค่ะ
มันเป็นทฤษฎีเก่าๆของซิกมุนด์ฟรอยด์ที่ว่าต้องย้อนอดีตแต่มันไม่เคยต้องย้อนอดีตเลยคุณ power ของคุณอยู่ที่ปัจจุบันพลังงานของคุณเมื่อไหร่ที่ใครพาคุณย้อนอดีตเลิกหาเขาได้เลิกจ่ายตังค์ให้เขาได้ละ
อืม
เลิกจ่ายตังค์ไปไม่ต้องเลิกบางคนนะย้อนอดีตกันเป็นปีๆหลายปียิ่งจมกันเข้าไปใหญ่แล้วออกมาไม่ได้
ใช่
นี่คือนี่คือปัญหานะถ้าคุณไปหาจิตแพทย์แล้วเขาพาคุณย้อนอดีตเนี่ยเพราะว่าเขาต้องอยากให้คุณมาหาคุณบ่อยๆเขาไปบ่อยจะได้จ่ายตังค์เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเลิกซะเลิกแบบนั้นซะนะครับทุกคนโอเค เรื่องของเอ่อการ เนรมิตชีวิตนะครับผมมี คอร์ส สองคอร์สจะแนะนำคอร์สหนึ่งชื่อว่ามนุษย์เนรมิตนะครับแล้วก็มีคอร์สหนึ่งชื่อว่ากฎแห่งกรรมทำโชคดีนะครับกฎแห่งกรรมทำโชคดีเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ยังแบบสงสัยเรื่องกรรมเยอะมากเลยเรื่องแบบว่า คำถามอะไรนะที่คนชอบถามเรื่องเรื่องกรรมมันเรื่องเบาๆเรื่อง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 เก่าๆแล้วคนที่คนที่เกิดมาพิการอ่ะ เขาทำเก่ากรรมเก่าเข้ามาในพระชาติที่แล้วเหรอ
อืม
ทำไมเขาถึงต้องเกิดมาพิการ
อืม
ใช่ไหม มีคำตอบอยู่ในหนังใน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 คอร์สนั้นนะแล้วผมบอกได้เลยมันทำให้คุณ powerful มากขึ้นเพราะสิ่งที่ผมสอนไม่เคยมีอะไรที่มันหลดทำให้คุณหมดพลังทำให้คุณแบบว่าต้องไปหาจิตแพทย์ทำให้คุณต้องไปย้อนย้อนย้อนอดีตมันทำให้คุณแต่มันทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตแบบโคตรทรงพลังอะแล้วมันนำสิ่งที่สิ่งดีๆพอคุณอารมณ์ดีปุ๊บเนี่ยหรือว่ามีความรู้สึกที่ดีต่อโลกนี้ความรู้สึกมั่งคั่งมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ
ใช่ อดีต อืม
วันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับหนังสือเสียงกฎแห่งกรรมทำโชคดีนะครับ เอ่อคอร์สนี้เนี่ย ราคาปกติอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทวันนี้ให้ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วถ้าใครอยากจะได้ อ่าหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้คือ The Manifester ก็คือ
ทันที
คัมภีร์เนรมิตคัมภีร์เนรมิตสิบหกเทคนิค ปั้นโชคดีหนังสือเล่มนี้เป็น video book นะเป็น video book คือสามารถที่จะ ใช้
สแกน
สแกน
อืม
สแกนแล้วก็ดูเป็นวิดีโอได้เลยนะครับหนังสือเล่มนี้วันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ดูวิดีโอ เก้าพันเก้าร้อย บาท
นี่ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใครสนใจ ซี เอฟ ได้นะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังเป็นปกหนัง ปกหนังเลยนะแล้วเหลือเลยไม่กี่เล่มแล้ว เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ